Yamaha เปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในปี 2025 กับ Yamaha Titanx ที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำอนาคตสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว Titanx ถือเป็นการพัฒนาในระดับแฟลกชิปของสายสปอร์ตเน็กเก็ตที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ในระยะทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Yamaha Titanx ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมและดุดันมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED แบบโปรเจคเตอร์ที่ออกแบบเป็นรูปทรงตัว X ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวขณะขับขี่ในเวลากลางคืน โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยเกรดสูง ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถและเพิ่มความแข็งแรง ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วพร้อมลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงทันสมัย เบาะนั่งแบบ 2 ตอนดีไซน์ใหม่ที่เน้นความสปอร์ตแต่ยังคงความสะดวกสบายในการนั่งทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ด้านท้ายของตัวรถถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นด้วยไฟท้ายแบบ LED ที่บางเฉียบและมีรูปทรงที่แหลมสวยงาม เสริมให้ท้ายรถดูปราดเปรียวและเฉียบคม ท่อไอเสียถูกจัดวางในตำแหน่งที่ต่ำแต่โดดเด่นด้วยการเคลือบผิวแบบด้าน เพิ่มความดุดันให้กับมุมมองด้านหลังของ Titanx นอกจากนี้ยังมีบังโคลนหลังทรงสปอร์ตที่เสริมเข้ากับดีไซน์ตัวรถได้อย่างกลมกลืน มาที่ด้านของสมรรถนะ Yamaha Titanx 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 889 cc แบบ 3 สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุดที่ประมาณ 119 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดที่ 93 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีระบบส่งกำลังแบบ 6 สปีดพร้อม Quick Shifter ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องกำคลัตช์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่แบบสปอร์ตหรือในสนามแข่ง โช้คหน้าแบบหัวกลับขนาด 41 มิลลิเมตร จาก KYB และโช้คหลังแบบโมโนช็อคสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ ช่วยให้การขับขี่มีเสถียรภาพและนุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ไม่เรียบ ระบบเบรกของ Titanx ก็มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูง โดยใช้ดิสเบรกคู่หน้าขนาด 298 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบเรเดียนจาก Brembo และดิสเบรกหลังขนาด 245 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังที่สามารถทำงานแยกอิสระ เพิ่มความมั่นใจในทุกการเบรกระบบ traction control แบบ 3 ระดับ และระบบ slide control ที่ช่วยควบคุมการลื่นไถลขณะเข้าโค้งในสภาพถนนเปียกหรือไม่เรียบก็มีมาให้เช่นกัน ในส่วนของเทคโนโลยีและความปลอดภัย Yamaha Titanx 2025 ยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 5 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิโหมดการขับขี่และยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect ทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถ แจ้งเตือนบำรุงรักษาและดูข้อมูลการขับขี่ย้อนหลังได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกสบายและลดความเมื่อยล้าอีกด้วย ในเรื่องของราคานั้น Yamaha Titanx ปี 2025 เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 479,000 บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับอุปกรณ์และสมรรถนะที่ให้มา โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ได้แก่สีดำด้าน สีเทาเมทัลลิก และสีน้ำเงิน Racing Blue ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของ Yamaha และแต่ละสีมาพร้อมกับลวดลายสติกเกอร์เฉพาะรุ่นที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ โดยสรุปแล้ว Yamaha Titanx 2025 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความดุดันของดีไซน์ สมรรถนะเครื่องยนต์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานประจำวันและการขับขี่เพื่อความสนุกในวันหยุด Titanx ไม่ได้เป็นเพียงรถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่ที่ Yamaha ต้องการส่งมอบให้กับผู้ขับขี่ในยุคอนาคตอย่างแท้จริง